ข้าวใหม่ ข้าวใหม่ ข้าวใหม่ปลามัน <laughs> ฟางเขาเรียกฟาง ฟางใช่ไหมเนาะ ฟางข้าวใหม่ ฟางข้าวใหม่จ้ะ บรรยากาศตอนเย็นๆ เดินจากที่ทำงานนะจ๊ะ อร่อยเพลินเกินห้ามใจจ้า กิน กิน นี่ไง มันก็กินนี่ แวะตอนเย็นเป็นยังไงมั่งทุกคน นี่ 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 จ้า กิน กิน นี่ไง มันก็กินนี่ กิน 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 นะ กิน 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 นะ อร่อยเพลินเกินห้ามใจ อย่างอร่อยเลยนะคุณนาย อย่างอร่อยเลยนะคุณนาย ดูบรรยากาศสิ ใครเผาอะไรอ่ะ เลยเนาะ แวะทุกเย็นน่ะ เหมือนเป็นของเจ้าของเลยอ่ะ อร่อยแท้ น่ารักมาก อย่างอร่อยเลยเขา ตกเย็นเราก็มาถ่ายคลิปวัว ข้าวใหม่ ข้าวใหม่ ข้าวใหม่ปลามัน <laughs> ฟางเขาเรียกฟาง ฟางใช่ไหมเนาะ ฟางข้าวใหม่ ฟางข้าวใหม่จ้ะ ดูบรรยากาศสิ ใครเผาอะไรอ่ะ ข้าวใหม่ ข้าวใหม่ ข้าวใหม่ปลามัน <laughs> ฟางเขาเรียกฟาง ฟางใช่ไหมเนาะ ฟางข้าวใหม่ ฟางข้าวใหม่จ้ะ บรรยากาศเย็นๆ ไม่รู้ว่าฝนจะตก บรรยากาศได้เกินไปหรือเปล่า วัวลุงหรือเปล่านะ ลุงว่าฝนจะตกไหมลุง เมื่อตอนกลางวันมันตกนิดเดียวเองนะ พูดถึงอ่ะ หรือเปล่านะ ลุงว่าฝนจะตกไหมลุง เมื่อตอนกลางวันมันตกนิดเดียวเองนะ พูดถึงอ่ะ บรรยากาศเย็นๆ ไม่รู้ว่าฝนจะตก บรรยากาศได้เกินไปหรือเปล่า วัวลุง อย่างอร่อยเลยนะคุณนาย อย่างอร่อยเลยนะคุณนาย บรรยากาศเย็นๆ ไม่รู้ว่าฝนจะตก อย่างอร่อยเลยนะคุณนาย ข้าวใหม่ ข้าวใหม่ ข้าวใหม่ปลามัน <laughs> ฟางเขาเรียกฟาง ฟางใช่ไหมเนาะ ฟางข้าวใหม่ ฟางข้าวใหม่ บรรยากาศเย็นๆ ไม่รู้ว่าฝนจะตก ข้าวใหม่ ข้าวใหม่ ข้าวใหม่ปลามัน <laughs> ฟางเขาเรียกฟาง ฟางใช่ไหมเนาะ ฟางข้าวใหม่ ฟางข้าวใหม่ กิน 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 นะ ข้าวใหม่ ข้าวใหม่ ข้าวใหม่ปลามัน <laughs> ฟางเขาเรียกฟาง ฟางใช่ไหมเนาะ ฟางข้าวใหม่ ฟางข้าวใหม่ กิน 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 น่ารักมาก อย่างอร่อยเลยเขา ตกเย็นเราก็มาถ่ายคลิปวัว บรรยากาศได้เกินไปหรือเปล่า วัวลุง บรรยากาศได้เกินไปหรือเปล่า วัวลุง บรรยากาศตอนเย็นๆ เดินจากที่ทำงานนะจ๊ะ บรรยากาศเย็นๆ ไม่รู้ว่าฝนจะตก บรรยากาศเย็นๆ ไม่รู้ว่าฝนจะตก อย่างอร่อยเลยนะคุณนาย บรรยากาศได้เกินไปหรือเปล่า วัวลุงนี่ แวะตอนเย็นเป็นยังไงมั่งทุกคน นี่ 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 น่ารักมาก อย่างอร่อยเลยเขา ตกเย็นเราก็มาถ่ายคลิปวัว หรือเปล่านะ ลุงว่าฝนจะตกไหมลุง เมื่อตอนกลางวันมันตกนิดเดียวเองนะ พูดถึงอ่ะ ดูบรรยากาศสิ ใครเผาอะไรอ่ะ ดูบรรยากาศสิ ใครเผาอะไรอ่ะ ดูบรรยากาศสิ ใครเผาอะไรอ่ะ สวัสดียามเย็นนะทุกคน ว่าจะไม่ลงแล้วนะ แต่เห็นไม่ได้ก็ต้องลง อย่างอร่อยเลยนะคุณน้า รักมาก อย่างอร่อยเลยเขา ตกเย็นเราก็มาถ่ายคลิปวัว จ้า กิน กินนี่ไง มันก็กินนี่ น่ารักมาก อย่างอร่อยเลยเขา ตกเย็นเราก็มาถ่ายคลิปวัว อร่อยเพลินเกินห้ามใจ ไม่ไปไหนเดินกลับบ้านก็ต้องแวะวัวก่อน ต้องแวะมาดูวัวก่อน เหมือนวัวเจ้าของ กิน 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 น่ารักมาก อย่างอร่อยเลยเขา ตกเย็นเราก็มาถ่ายคลิปวัว หรือเปล่านะ ลุงว่าฝนจะตกไหมลุง เมื่อตอนกลางวันมันตกนิดเดียวเองนะ พูดถึงอ่ะ สวัสดียามเย็นนะทุกคน ว่าจะไม่ลงแล้วนะ แต่เห็นไม่ได้ก็ต้องลง ดูบรรยากาศสิ ใครเผาอะไรอ่ะ ดูบรรยากาศสิ ใครเผาอะไรอ่ะ ไง บรรยากาศเย็นๆ ไม่รู้ว่าฝนจะตก บรรยากาศเย็นๆ ไม่รู้ว่าฝนจะตก ไม่ไปไหนเดินกลับบ้านก็ต้องแวะวัวก่อน ต้องแวะมาดูวัวก่อน เหมือนวัวเจ้าของ แวะตอนเย็นเป็นยังไงมั่งทุกคน นี่ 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 จ้า กิน กินนี่ไงมันก็กินนี่ กิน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  ไหน หรือเปล่านะ ลุงว่าฝนจะตกไหมลุง เมื่อตอนกลางวันมันตกนิดเดียวเองนะ พูดถึงอ่ะ น่ารักมาก อย่างอร่อยเลยเขา ตกเย็นเราก็มาถ่ายคลิปวัว ไม่ไปไหนเดินกลับบ้านก็ต้องแวะวัวก่อน ต้องแวะมาดูวัวก่อน เหมือนวัวเจ้าของ